มาแล้วเปิดโฉมเสื้อตัวละ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทของแจ๊สชวนชื่นทำภรรยาและลูกสาวคนเล็กทั้งอึ้งและช็อกเมื่อแจ๊สชวนชื่นได้ ซี เอฟ เสื้อยืดตัวละ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เมื่อแจงและน้องแตงไทยรู้ว่าคุณพ่อ ซี เอฟ เสื้อตัวนี้ราคาหลักล้านก็ทำเอาตกใจกันหนักมากพร้อมกับบอกว่าออกจากโรงพยาบาลเดี๋ยวรู้กัน ในขณะที่เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับก็ตกใจและปลอบใจคุณแม่ว่าอาจจะพิมพ์ตัวเลขผิดก็เป็นได้โดยล่าสุดแจ๊สได้เดินทางไปรับเสื้อตัวละ หนึ่งจุดห้า ล้านแล้วจ้า สรุปแล้วก็คือตัวละ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทจริงๆ แจ๊สได้รีโพสต์ภาพที่ไปรับเสื้อได้เปิดโฉมเสื้อตัวละล้านห้าให้ได้ชมกันผ่านสตอรี่อินสตาแกรมทั้งนี้พ่อค้าเสื้อวินเทจก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแจ๊สชวนชื่น ซึ่งยืนถือเสื้อหนึ่งตัวพร้อมระบุว่ามารับแล้วนะครับ เสื้อตัวละล้านห้ากราบครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ